ทางค่ายของอาหลองกรุ๊ปนะคะก็ได้นำทีม ละครดาวคนละดวงนะคะ
แล้วก็เลือดเจ้าพระยาด้วยมาสวัสดีตรุษจีนที่รายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับนำโดยนี่เลยครับผู้จัดพี่แก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
บุญจิรา รวมไปถึงริววชิรวิทย์น้ำฟ้าธัญพัฒน์นิวนริสันนะครับซึ่งแต่ละคนนะครับก็มาอัปเดตความคืบหน้าของละครของตัวเองนะครับเริ่มที่เลือดเจ้าพระยาเลือดเจ้าพระยาตอนนี้ถ่ายทำไป
ค่ะ
30% แล้วนะครับริวกับน้ำฟ้าแสดงเรื่องนี้บอกว่าดีใจที่ได้เล่นบู๊เป็นครั้งแรกด้วยนะครับส่วนผู้จัดพี่แก้วพี่กอล์ฟแล้วก็ไผ่วิสรุตแล้วก็ปอมภาสกรนะครับก็ได้อัปเดตพูดถึงกระแสตอบรับของดาวคนละดวงที่หลายๆคนชื่นชอบฉากบู๊เป็นพิเศษแล้วก็เผยถึงสมาชิกที่จะมาเพิ่มความเข้มข้นในหน่วยไอราวัณด้วยครับ
ขอให้แฟนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ดาวคนละดวงกระแสตอบรับก็ดีนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ คนที่พูดถึงฉากบู๊เนี่ยจะชอบดูฉากบู๊กัน เพราะว่ามันเป็นบู๊ที่แบบว่า ลุยมากเลยเนาะ
มีบู๊เยอะไหมฮะทางดาวคนละดวงครับ
เยอะมากค่ะ <laughs> ก็คือเลี้ยงเรื่องไปตลอดเลย เพราะว่าด้วยอาชีพของตัวละครในเรื่องค่ะ เป็นตำรวจ
คือนอกจริงๆนอกจากวสันต์แล้วก็มีคนที่เข้ามาเพิ่มในทีมไอราวัณด้วยนะครับผมก็พวกผมนี่แหละครับผมแล้วหลังจากนี้ไปก็รับรองว่าเดือดแน่นอนครับผมก็เป็นการเพิ่มเติมกองกำลังหนุนให้กับไอราวัณครับ
ฝากติดตามต่อไปก็รับรองว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
โอ้จากบูเขานี่สวยจริงๆเลยนะคะ